กราบสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นี่ ดูกับเจ้า L3608 ขุดมันครับ เหยียบกระจุยเลยครับนี่ นี่หัวมันครับ วันนี้มันไม่ค่อยมีแสงครับวันนี้ มันแดดครึมๆครับ 9 ปีแล้วครับวันนี้ เอารถลงได้อยู่ดิ แต่ตรงลงอ่ะมันลงไม่ได้ แต่ถ้าลงเนี่ยลงได้ อันเนี้ยลงได้ ได้ไม่ติดหรอก ถ้าติดทางขึ้น คนก็ขุดเยอะเนาะ นี่ไงว่าใส่ท่อนี้แล้วเสียงแปลกไหม ใส่2 นิ้วละ เสียงโคตรเพี้ยนเลย อ๋อเร็วๆหน่อยรีบทำงานเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝนตกก่อนรีบขุด จะตกอีกไหมครับนี่ ไม่ตกหรอ เออ มันจะถอยทำไม เอ้า อันนี้เปลี่ยนคลัตช์ครั้งที่2ปีแรก เปลี่ยนครั้งแรก4ปี อันนี้มาเปลี่ยนอีก ปีที่9โอ้ สุดจัดเลยพี่น้อยนี่10 ล้อครับ โอ้กันชนโดนอะไรมาครับนี่ กันชนเละเลย โอ้หนึบๆเลยครับนี่ ทางหนึบๆเลยครับ โอ้เสียงนี่เท่เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวผมว่า โอ้10 ล้อทำทางครับเทลูกรัง เทหินคลุกนั่นแหละ เทหิน เกือบเสร็จแล้วครับ เกือบได้ครึ่งหนึ่งแล้วตรงนี้ยังอีกสองร่อง มาดูเดี๋ยวพาให้ดู10 ล้อ ทางหนึบๆครับ ไม่ค่อยมีแสงนะครับวันนี้ ซีลเปลี่ยนแล้วนะครับซีลล้อหลังเปลี่ยนแล้ว ที่ว่าแตก9 ปีครับซีลล้อหลังเพิ่งแตกผมเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนพร้อมเปลี่ยนคลัตช์แล้วครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ซีล จัดครับทางเขาเละอย่างเงี้ย ก็หนึบหนึบหนึบน่าจะเละ เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้วิ่งเอาวิ่งเอาเลย วันนี้ไม่ได้ถอดใบมีดนานครับ ไม่ต้องถอดแล้วครับผมว่ามันกดหน้าดี มันไม่ค่อยฟรีล้อหน้าทิ้งด้วย มันก็โดนต้นอยู่นิดหน่อยครับโดนปลายๆ มันก็ไม่หักหรอก อ๋อปิดลองปิดลองปิดลอง ลึกเกินวางลึกเกิน ตั้งผ่านลมนั่นนี่ กินเลย กินเลย ไม่กินเลย ไม่ได้ ไม่ได้หนูยังถ่ายคลิปอยู่ เกือบเสร็จแล้วเหลืออยู่กี่ล่อง2 4 6 8อีก10ล่องเอง เกือบเสร็จแล้วเหลือแค่นั้นเอง เสมอเข่งมาตรงนี้เกือบเสร็จแล้ว
โอ้ใช่
เสร็จเลยกระเทินแล้ว
กินเลย
เขาน่าจะเอาให้เสร็จมั้งมันเหลือแค่นิดเดียว เอารถลงเลย เอาอีแตนลงเลย เนี่ยขึ้นตรงเนี้ย ขึ้นตรงนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าดอกเนี่ยมันสุกนะครับนี่ เดี๋ยวมันไปติดเต็มไอ้หน้าหม้อน้ำนะครับ ความร้อนขึ้นปีดๆเลยครับ เนี่ยไอ้ดอกหญ้านี่นะครับเนี่ยถ้ามันสุกนะถ้ามันแก่ครับ เนี่ย มันจะ ไปติด แล้วก็หน้าที่เผาครับโอ้ยนี่ไม่ต้องพูดถึง พี่น้องเลย เผาใหม่ๆเราไปไถเลยนี่ แป๊บเดียวครับ50ร้อนเลย โอ้แดดออกอีกแล้ว แล้วก็แดดแล้วก็ครึ้มครับ สบายแล้วเนี่ย เปลี่ยนคลัตช์แล้ว ลื่น ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลยครับ ยางก็ว่าจะเปลี่ยนนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะใช้ของอะไรดี ลงไปเก็บเข่งออกครับ ไม่นั้นเละ <laughs> ไม่งั้นก็แตกหมดครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเบียร์รถไถซิ่งดินระเบิดด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ